คุณอิงฟ้าคะ อาหารวันนี้เป็นไงบ้างคะทานอิ่มไหมคะ หรือว่าอยากรับอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่เอาละค่ะ ไปงั้นเราไปจ่ายเงินกัน
งั้นเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเป็นคนจ่ายเองนะคะ รอสักครู่นะคะ ฮัลโหลจิ๊บ มาหาฉันที่ร้านอาหารไมเวียดนามเดี๋ยวนี้ ใช่ ตอนนี้เลย คุณอิงฟ้ารอสักครู่นะคะ
คุณน้ำขิงคะ ฉันขอโทษด้วยนะคะที่มาช้า
จิ๊บนี่
อ๋อ คุณอิงฟ้าคะ คนนี้จิ๊บนะคะ เพิ่งเปิดบริษัทใหม่ ธุรกิจคล้ายๆของพวกเราเลยนะคะ
คุณอิงฟ้าคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
คุณอิงฟ้าคะ จริงๆอ่ะ ฉันอยากจะแนะนำจิ๊บให้คุณรู้จักตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสสักที ไม่คิดว่ารู้จักกันแล้ว จิ๊บ นี่เธอถือว่าโชคดีมากเลยนะ ที่ได้มาคุยกับคุณอิงฟ้า ไม่มีใครที่จะได้มาคุยกับคุณอิงฟ้าง่ายๆแบบนี้เลยนะ จิ๊บ เธอรู้ใช่ไหม เธอต้องทำอะไร
รู้ค่ะคุณน้ำขิง งั้นฉันขอตัวไปจ่ายเงินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะจองห้องคาราโอเกะไว้ให้ เดี๋ยวเราไปร้องเพลงด้วยกันนะคะ
เออ คุณอิงฟ้าคะ ให้จิ๊บไปจ่ายเถอะค่ะ ไม่อย่างนั้นจะเรียกเขามาทำไม อืม คุณอิงฟ้าคะ บิลนี้อ่ะยังไงก็ให้จิ๊บจัดการไปเลยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันไปก่อนนะคะ
เท่าแก่คะ เช็คบิลโต๊ะเก้าค่ะ ของคุณผู้หญิงสองท่านนั้นทั้งหมดเท่าไหร่คะ
รอสักครู่นะครับ โต๊ะเก้านะครับ มีอาหารทั้งหมดแปดรายการ รวมแล้วก็ห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ
ทำไมถึงแพงแบบนี้นะ
คุณลูกค้าสะดวกชำระเป็นแบบไหนดีครับ
เอ่อ งั้นเดี๋ยวรบกวนรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ได้ครับ
ฮัลโหลพี่โซ่ พี่ช่วยโอนเงินหกพันให้ฉันหน่อยสิ
จิ๊บ พี่จะเอาเงินตั้งเยอะตั้งแยะจากไหนไปโอนให้เธอ
พี่ช่วยหาวิธีอื่นช่วยฉันหน่อยสินะ ตอนนี้คุณน้ำขิงเขาแนะนำผู้บริหารใหญ่ให้ฉันรู้จักคนนึง ถ้าเราได้เซ็นสัญญากับเขา บริษัทของเราก็จะเติบโตขึ้นนะพี่
แต่พี่ไม่มีเงินเหลือแล้วนะจิ๊บ จะให้พี่หาวิธีไหนช่วยเธอล่ะ คุณไปรู้จักคนนั้นคนนี้แล้วเสียเงินไปเท่าไหร่แล้ว และมีครั้งไหนบ้างที่ได้ผลดีกลับมา หยุดทำแบบนี้เถอะจิ๊บ มันไม่มีประโยชน์หรอก
ไม่เป็นไรจ้ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะ
เช็คบิลโต๊ะสองค่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สักครู่นะครับ
เออคุณอิงฟ้าคะ เดี๋ยวฉันจ่ายเองดีกว่าค่ะ จะให้คุณอิงฟ้ามาจ่ายได้ยังไงล่ะคะ แล้วคุณน้ำขิงล่ะคะ
เขากลับไปแล้วล่ะ แล้วนี่ทำไมยังไม่กลับล่ะ
คือ
เมื่อสองสามวันก่อน เราเคยเจอกันใช่ไหม ฉันจำได้
ใช่ค่ะ วันนั้นฉันไปยื่นข้อเสนอร่วมงานกับคุณ แต่ดันไม่ผ่าน ฉันรู้สึกเสียดายมากเลยนะคะ วันนี้ฉันก็เลยยืมมือคุณน้ำขิงเข้ามาช่วย เผื่อจะมีโอกาสได้ยื่นข้อเสนอกับคุณอีกรอบนึงนะคะ
ไม่มีงานอะไรหรอกนะ ที่ครั้งแรกแล้วจะประสบความสำเร็จเลย แต่ค่าอาหารมื้อนี้ เธอก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเหมือนกัน
คุณอิงฟ้าคะ แต่ฉันว่าฉันสมควรต้องจ่ายนะคะ ถ้าไม่มีคุณน้ำขิง ฉันก็คงไม่ได้เจอคุณอีกรอบ
ถึงแม้ว่าครั้งที่แล้วเราจะไม่ได้ทำสัญญาร่วมกัน แต่ฉันก็เห็นถึงความสามารถและความมุ่งมั่นตั้งใจของเธอนะ ฉันกะจะโทรหาเธออีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าเธอก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ เพื่อที่จะได้ร่วมงานกับคนอื่นหรอกนะ
คุณอิงฟ้าคะ สำหรับฉันแล้วการทำแบบนี้แล้วได้รู้จักกับผู้บริหารอย่างคุณ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ
ถ้าให้ฉันทาย เธอกับน้ำขิงไม่ได้สนิทกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้สนิทขนาดนั้น แค่รู้จักกันเฉยๆนะคะ แต่คุณน้ำขิงเขาบอกว่าเขาสนิทกับคุณอิงฟ้ามากเลยนะคะ เป็นเหมือนพี่น้องกันเลย ฉันก็เลยขอร้องให้เขาช่วยเพื่อที่จะมาเจอคุณนะคะ
คุณคิดว่าการที่เราจ่ายเงินให้เพื่อนก่อน แล้วเขาจะนับเราเป็นเพื่อนงั้นหรอ เงินของเราอ่ะมีไว้เก็บออม มีใครบอกล่ะว่าเงินสามารถซื้อใจเพื่อนได้ จำไว้นะ เพื่อนเยอะไม่ได้แปลว่าเราจะมีทางเลือกเยอะ หรือว่าประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่า เราควรประสบความสำเร็จด้วยตัวเองก่อน หลังจากนั้นก็จะมีเพื่อนเยอะแยะเข้ามาหาเรามากมาย กลับได้แล้ว เอางี้นะ พรุ่งนี้มาเจอฉันที่บริษัท ฉันจะรอคุณ
เรียบร้อยครับ
พวกแกเราขอโทษนะที่เรามาสายอ่ะ
โหจิ๊บ แกมางานเลี้ยงทั้งทีแกแต่งตัวแบบนี้มาเหรอ
ใช่ แกแต่งตัวแบบนี้มา เดี๋ยวคนอื่นเขาก็หาว่าคนโจรเข้าร้านผิดหรอกแก
เออ คือ พอดีเรารีบมาหาพวกแกนั่นแหละก็เลยไม่ทันได้แต่งตัวอะไรมากอ่ะ แต่พวกแกก็รู้ไม่ใช่หรอว่าเราชอบแต่งตัวแบบนี้มากกว่า
ฉันคิดว่า แกคงไม่มีปัญญาซื้อเสื้อผ้าสวยๆมากกว่า
ฟอง แกก็พูดเกินไป
ไม่เกินไปนะกาแกจำได้มะตอนสมัยเรียนมัธยมต้นตอนที่มีเรียนคาบพละอากา ทุกคนในห้องเขาใส่รองเท้าผ้าใบกันหมดแต่มีอยู่คนหนึ่งนะกาใส่รองเท้าแตะมาเรียน แกนี่น่าสงสารเนาะ แม้แต่รองเท้าผ้าใบยังไม่มีปัญญาซื้อเลย
โห ไหนๆแกก็เมาส์แบบนี้ละ เดี๋ยวฉันขอรื้อฟื้นอดีตด้วย ทุกคนจำได้ไหม ตอนนั้นน่ะที่เราอยู่หอด้วยกัน จิ๊บเขาใส่เสื้อในสีชมพูลายปิกาจู มาสามปีเลยนะแก
แก ลาขึ้นละมั้งน่ะ
อุ๊ย เออจิ๊บฉันเอาเรื่องเก่ามาพูดเล่นๆน่ะ แกไม่ถือสาใช่ไหม
<laughs> ไม่หรอก
สวัสดีทุกคน ขออภัยด้วยนะที่ผมมาสายอ่ะ พอดีเมื่อกี้ผมติดธุระไปคุยธุรกิจ กับบริษัทระดับต้นๆของประเทศไทยเราเลยนะ บริษัทแมวนอนนี่ งั้นเอาอย่างนี้ ผมขอดื่มแก้วนี้ ชดเชยให้กับที่ผมมาสายก็แล้วกัน
โซ่แกนี่สุดยอดไปเลยนะ จบมาได้แค่ไม่กี่ปีแกก็มีบริษัทเป็นของตัวเองแล้ว เก่งมากเลยอะแก
ขอบใจมากนะทุกคน ตอนนี้ผมกำลังขยายบริษัทของผม ไปอีกใหญ่เลยนะ ถ้ามันลงตัวเมื่อไหร่ ผมจะให้ทุกคนไปช่วยผมบริหารบริษัทของผมนะ
โอ้ ฉันขอจองตำแหน่งผู้จัดการนะแก
ฉันขอเป็นเลขา
ใจเย็นใจเย็นทุกคน ทุกคนเป็นเพื่อนของผมนะ ผมได้วางตำแหน่งระดับต้นๆไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยหมดแล้ว อันเนี้ยทุกคนวางใจได้เลย
เออจิ๊บ แกเคยแอบชอบโซ่ไม่ใช่หรอ ตอนเรียนประถมอ่ะ แกเคยสารภาพรักเขาหลังโรงเรียนไม่ใช่หรอ
เออฉันก็จำได้นะแก แต่ว่าพี่โซ่เขาปฏิเสธ
เออพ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 อได้แล้วทุกคน มา เราก็ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานละ เรามาดื่มฉลองกันดีกว่า
จิ๊บมาชนแก้วด้วยกันสิ
โหแก แกดูผู้ชายคนนั้นสิ หล่อมากเลยมาจากไหนก็ไม่รู้
โอ้ แกหล่อมากเลยอะ
จิ๊บ เมื่อกี้จิ๊บลืมเอากุญแจมา พี่เลยเอามาให้
จริงเหรอ ขอบคุณมากเลยนะพี่ไม้
จิ๊บ ผู้ชายสุดหล่อคนนี้คือใครอ่ะ
ใช่ ดูท่าทาง น่าจะรวยน่าดู
ทุกคน เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้รู้จักนะ ผู้ชายคนนี้ชื่อพี่ไม้ เป็นแฟนของเราเอง
จิ๊บฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะหาแฟนได้ทั้งหล่อแล้วก็รวยได้ขนาดเนี้ย ไม่รู้จริงๆว่าเขาจะลงเอยกับเธอได้
<coughs> นี่น้อง ไม่รู้ว่าน้องทำงานอะไรเหรอ ดูพี่สิ เปิดบริษัทเป็นของตัวเอง
อืมแหมพี่โซ่คะอวดใหญ่เลยนะคะ
จิ๊บ งั้นเดี๋ยวพี่ไปโรงงานก่อนนะ
ค่ะ ขับรถดีๆนะพี่ไม้
อืม
สวัสดีครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าท่านไหนจะเป็นคนชำระเงินครับ
ผมเองครับ ขอบิลหน่อย
โห โซ่ ใจป้ำจริงๆเลยนะ
แค่นี้เอง ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมจ่ายเอง เท่าไหร่ครับ
อ่าทั้งหมด สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาทครับ
กินไปแค่นี้เองทำไมถึงแพงอย่างเงี้ย
อ๋อ พอดีเมื่อกี้เพื่อนของพี่สองคนเอาไวน์คนละขวดที่แพงที่สุดในร้านไปเลยนะครับ
ก็ก่อนมาพี่โซ่บอกว่า อยากกินอะไรก็สั่งได้เลย อยากดื่มอะไรก็สั่งเต็มที่เลย
เราสองคนก็เลยสั่งไวน์คนละขวดห่อกลับบ้านนะ
เอานะช่างมันเถอะ สแกนจ่ายนะครับ
ฮะสแกนตรงนี้ได้เลยครับ
ธนาคารสามบัญชี รวมกันยังไม่ถึงหมื่นเลยอะ ทำไงดีวะ นี่น้อง
ครับ
พอดีบัญชีผมมันเปิดไม่ได้อะ เดี๋ยวผมกลับบ้านไปเอาเงินสดมาจ่ายให้นะ ส่วนโทรศัพท์นี่ก็หลายหมื่นอยู่ ผมวางมัดจำไว้ก่อนนะ
เอ่อ คุณลูกค้าครับ ทางร้านเราไม่สามารถทำแบบนี้ได้ครับ
เออนี่
โซ่ อย่าบอกนะว่าคุณไม่มีเงินจ่ายอะ
ฉันว่ามันไม่มีหรอก มันก็แค่อวดรวยเอาหน้าไปงั้นแหละ
เอาหน่าทุกคนไม่เป็นไร เดี๋ยวมื้อนี้เราจ่ายเอง ปีโป้ งั้นเดี๋ยวลงบัญชีเจได้เลยนะ
ได้ครับเจ้านาย
เจ๊ จิ๊บเธอเป็นเจ้าของร้านนี้เหรอ
อืม
ฟอง พูดไปเลย ดูสภาพของจิ๊บสิ จะมาเป็นเจ้าของร้านนี้ได้ยังไง ร้านอาหารเนี่ย มีที่ดินหลายสิบไร่เลยนะ ราคามูลค่าก็มหาศาล และที่ดินตรงนี้มันเป็นใจกลางเมืองของเชียงใหม่ ราคาแพงมาก จะเป็นไปได้ไงเป็นของจิ๊บ
นี่ วันเวลาเปลี่ยน คนเรามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างสิ ฉันจะบอกอะไรพวกเธอให้นะ อย่ามองคนอื่น และอย่าตัดสินคนอื่น เพียงเพราะว่าเขามีอดีตที่ไม่ดี และอย่าตัดสินใคร แค่การแต่งกายภายนอก แล้วอีกอย่างนะ วันนี้ที่เรามากินเลี้ยงกับพวกเธออะ เราแค่อยากมาพบปะกับเพื่อนๆ มาเชื่อมต่อความสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกัน ไม่ใช่มาอวดรวย แล้วก็มาดูถูกกันแบบนี้ เฮ้ย เรากลับบ้านละ
ฟอง น้ำขิง นี่ จิ๊บมันเป็นเจ้าของร้านที่นี่จริงๆเหรอ โห มันโคตรรวยเลยนะ
นี่เธอ ฉันโทรไปตั้งแต่เที่ยงแล้ว ทำไมเพิ่งมา
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่ารถฉันเสีย ก็เลยมาสายหน่อยค่ะ
รีบไปเลยนะ ไปยกมาให้ครบๆเลย
ได้ได้ค่ะ
จิ๊บ จิ๊บเหรอ จิ๊บ จิ๊บต้องรอพี่ให้ได้นะ พี่สัญญาว่าพี่จะตั้งใจทำงาน เก็บเงินเพื่อที่จะกลับมาขอจิ๊บแต่งงานให้ได้
พี่โอ พี่ ออกไปทำงานข้างนอก ก็ดูแลตัวเองด้วยนะ ว่างๆก็ โทรหาฉันบ้างล่ะ เออแล้วก็เบอร์โทรที่ฉันให้พี่ไป พี่อย่าทำหายนะ
ไม่หายหรอก พี่เก็บไว้อย่างดีเลย งั้น พี่ไปแล้วนะ
เดี๋ยวสิพี่โอ อ่ะ นี่เป็นเงินเก็บทั้งหมดของฉัน พี่เอาไปใช้นะ
ไม่เป็นไรจิ๊บ จิ๊บเก็บไว้ใช้เถอะ นะ
พี่โอเก็บไว้เถอะ เดี๋ยวแม่ฉันจะมาเห็นเอา
ได้ งั้น พี่ไปแล้วนะ จิ๊บ มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย จิ๊บเดี๋ยวก่อน รอพี่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ จิ๊บ รับเงินก้อนนี้ไว้นะ
ฉันไม่ต้องการเงินของคุณ
พี่รู้นะ ว่าจิ๊บอะเกลียดพี่
ตอนนั้น พี่บอกว่าจะโทรหาฉัน ตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยได้รับสายพี่เลย แล้วพี่รู้ไหม ฉันผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ยังไง
ตอนนั้น ระหว่างที่พี่เดินทาง พี่เผลอหลับไป ตื่นมาอีกทีนึง ของและทรัพย์สินของพี่ก็ไม่เหลือสักชิ้นแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะกลับไปหาจิ๊บนั่นแหละ แต่เงินพี่ไม่มีสักบาทเลย
แล้วหลังจากนั้นล่ะ หลังจากที่พี่ประสบความสำเร็จล่ะ ทำไมพี่ไม่กลับมาหาฉัน พี่เคยสัญญากับฉันไม่ใช่เหรอ ว่าจะกลับไปขอฉันแต่งงาน แต่พี่ก็ไม่กลับไป ฉันรอพี่มาสิบปี ฉันไม่เคยมีใครเลยนะ ดูพี่ตอนนี้สิ ได้ดี แต่ก็เลือกที่ไม่กลับไปหาฉัน
กลับสิ พี่เคยกลับแล้วครั้งหนึ่ง แต่แม่จิ๊บบอกว่า จิ๊บแต่งงานแล้ว จิ๊บรู้ไหม พี่อะเสียใจมากเลยนะ แต่ทำไงได้อะ พี่ก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้
พี่ก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าแม่ฉันไม่อยากให้ฉันอยู่กับพี่อยู่แล้ว ทำไมพี่ถึงเชื่อคำพูดแม่ฉันล่ะ
จิ๊บ พี่ขอโทษ พี่ผิดเองแหละ อ่ะ แต่ยังไงก็ รับเงินก้อนนี้ไว้นะ เดือดร้อนเรื่องอะไรก็ ติดต่อพี่มาได้ตลอดเลย ดูแลตัวเองนะ
ฉันไม่มีวันรับเงินของคุณหรอก พี่โอ
จี๊บลงมาทำไม ลงมาทำไมเนี่ยอากาศก็ร้อน
ก็ทำกับข้าวมาให้นี่ไงไปไปกินข้าวก่อน
อ่ะไปไปขึ้นไปก่อน
ค่อยๆเดินนะพี่
ครับ พี่บอกแล้วไงว่าไม่ให้ลงไปในนา เห็นไหมหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่ อ่ะ กินข้าวก่อน ฉันตากแดดแค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอก พี่อยู่ทั้งวันยังไม่เห็นจะเป็นไรเลย มากินข้าว
กันอ่ะ อืม
อร่อยไหม
อร่อย ทำเองเหรอ
ใช่ทำเองสิ
เก่งจัง
<laughs> พี่ดูตรงโน้นสิ
อืม
ตรงนี้นี่คือที่นาของเราใช่ไหม
ใช่
แล้วฝั่งนี้ล่ะ
ฝั่งนู้นเป็นของพี่ไม้ใช่
อ๋อของพี่ไม้เหรอ
แต่ใช่ตรงกลางหน้าของเราอ่ะตรงนั้น เข้าสวยสุดแล้วอีกสักเดือนสองเดือนก็ถ่ายได้แล้ว จิ๊บ มาคุยกับพี่ให้รู้เรื่องก่อน
นี่เด็กส่งน้ำชื่อจิ๊บใช่ไหม
น้ำขิง น้ำขิง
ใช่ค่ะ คุณรู้จักชื่อฉันได้ยังไงเหรอ
ก็พี่โยสิ ละเมอคิดถึงเธอทุกวัน จนชื่อเธออะหลอนหัวฉันหมดแล้ว พี่โย ถึงตัวพี่จะอยู่กับฉัน แต่หัวใจของพี่อะอยู่กับนางนี่ตลอด ฉันเสียเงินเป็นล้าน รักษาโรคร้ายให้พ่อพี่ เพื่อที่จะแลกพี่มานะ แต่ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมไม่ได้ใจพี่สักที ทั้งที่เราสองคนก็อยู่กินกันมาหลายปี หนังนี่มันดีกว่าฉันตรงไหน
น้ำขิง
หยุดไม่ต้องพูดแล้ว ความรักกับความสุข มันต้องอยู่คู่กัน ในเมื่อเราสองคนอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุข ฉันก็จะไม่ยื้อพี่ไว้ พี่ไปอยู่กับนางคนนี้เถอะ อ๋อ ร้านอาหารที่เราสร้างด้วยกันมา ยี่สิบ สาขา ฉันดูแลสิบสาขา พี่ดูแลสิบสาขาแล้วกันนะ
น้ำขิง ขอบคุณมากเลยนะ ที่ผ่านมา เธอคอย support พี่มาโดยตลอด แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะที่เข้าใจพี่
พี่ไปใช้ชีวิตของพี่เถอะ
ขอบคุณนะ จิ๊บ จิ๊บ พี่สัญญา ว่าต่อไปเนี้ย พี่จะไม่ทิ้งจิ๊บไปไหนอีกแล้ว ดีกันนะ
ฉันไม่เคยโกรธพี่หรอก ที่พี่ทำไปทั้งหมด ก็เพื่อพ่อพี่ ฉันเข้าใจ
ขอบคุณนะ